เอ้อคราวนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว มา ระวังด้วยนะ
อืม คนขับไปสนามบินครับ
อืม
คุณชายรุ่งครับครับหมอเอกได้ออกเดินทางแล้วคาดว่าอีกสองชั่วโมงเครื่องบินจะถึงเมืองหลวงครับ
ครับระบบผอ.ปราดที่ทำให้หนักใจเรื่องพ่อของผม ตรวจนาฬิกา ให้ตรงกัน จากเมืองลีลานไปเมืองหลวงเหลืออีกสองชั่วโมงจะถึงที่ กลุ่ม เอ ต้องคอยรับรองเที่ยวบินนี้ให้เดินทางราบรื่นครับ
ครับ
กลุ่ม บี ไปคอยรับคนที่สนามบินพร้อมจำรูนไม่ว่าจะเสียอะไรไปก็ต้องรับรองการผ่าตัดให้ได้
ครับ
เรื่องนี้เป็นความลับ ถ้าหากมีสัญญาใดๆให้มารายงานฉันทันทีเลยใครกล้าแพ่งผายความลับก็ต้องถูกลงโทษ
ครับ
ไปได้
ผอ.ท่านขันติเป็นคนสำคัญของชาติคุณธรรมสูงการผ่าตัดมันเกี่ยวพันกับชีวิตของท่านขันติและความรุ่งเรืองของโรจนะ แต่คุณจะไว้ใจให้หมอเอกไปคนเดียวจริงเหรอ
เรื่องนี้เกิดขึ้นกระทันหันจัดเครื่องบินเที่ยวพิเศษก็สายเกินไปแล้วสถานะของท่านละเอียดอ่อนครั้งนี้ถือว่าลับมากแม้แต่ลูกหลานตระกูลโรจนะก็ไม่รู้เรื่องฉะนั้นยิ่งเงียบได้เท่าไรก็ยิ่งดี
โชคดีที่หมอเอกมีประสบการณ์ผ่าตัดชำนาญคล่องแคล่วถ้าถึงอย่างปลอดภัยก็ไม่มีปัญหา
หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นดีนะ
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รอบไปเมืองหลวงอีกนานไหมจะออก
อีกสิบนาทีครับ
ขอบคุณครับ อ๋อ
<laughs> ที่รัก เดี๋ยวฉันจะขึ้นเครื่องแล้ว ประมาณสองชั่วโมงก็ถึงเมืองหลวง คุณต้องซื้อของขวัญมาให้นะคะ
วางใจเตรียมไว้ให้คุณตั้งนานแล้วถึงแล้วค่อยติดต่อมานะ
ได้ค่ะที่รัก คุณดีกับฉันที่สุด
คราวนี้ไปเมืองหลวง เรื่องงานแต่งลูกกับคุณชายใหญ่ก็เหมือนกับแน่นอนแล้วล่ะตระกูลรินรักก็จะได้รุ่งโรจน์ไปด้วยเนอะ
แน่นอนอยู่แล้วตระกูลโรจนะเป็นตระกูลใหญ่เมืองหลวง ท่านขันติเป็นคนสำคัญของชาติมีชื่อเสียงโด่งดัง พอหนูได้เป็นสะใภ้ใหญ่แล้วตระกูลดินรักก็จะเป็นตระกูลระดับกลาง เงินหลายล้านที่เราไปกู้นอกระบบมาใช้ แค่สามีพูดไม่กี่คำตระกูลโรจนะก็จ่ายให้เราเองค่ะ
ดีมากเลยจ้า
เครื่องบินกำลังจะออกแล้ว ผู้โดยสาร
อ๋อ
อะ
กรุณาขึ้นเครื่อง
ไปไปไป
อ่ะลูกจ๊ะไปขึ้นเครื่องก่อน
ค่ะ
อ่ะ
นะแม่ขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งโอเค
หนูไปรอบนเครื่องนะ
โอ้ย
อะ
โอ้ขอโทษนะครับ
ไอ้เฮงซวยนี่จะได้ไปเกิดใหม่นั่งไงยะ
โอ้ย อืม
เฮ้ย เฮ้ย ใครให้เธอปิดฮะไม่เห็นเรื่องไงว่ายังมีคนไม่ได้ขึ้น
คุณผู้หญิงออกจากประตูด้วยค่ะ เครื่องกำลังจะบินแล้ว คุณทำแบบนี้อันตรายมากนะคะ
เอ้ย
อ๋อ
บินอะไรกันยะแม่ฉันยังไม่ได้ขึ้นเครื่องใครอนุญาตให้บินฉันบอกเธอเลยนะว่าไปบอกคนขับให้เขารอก่อน
คุณผู้หญิงตามกฎแล้วเที่ยวบินของเราต้องออกตรงเวลาค่ะ
กฎอะไร วันนี้ฉันจะแก้กฎให้เองเลยดีไหมฉันบอกเลยนะแม่ฉันยังไม่มาวันนี้อย่าหวังว่าเครื่องจะได้บิน
คุณคนสวยอย่าสร้างปัญหาผมต้องรีบไปประชุมนะครับ
ใช่คุณคนสวยมีหลายคนที่กำลังรีบนะจะให้ทั้งลำรอแม่คุณคนเดียวจะกระทบพวกเราทุกคนนะ
รีบมากเหรองั้นก็ไปเช่าเหมาลำสิรอแค่นี้คงไม่มีใครตายหรอก
คุณผู้หญิงรบกวนอย่าทำให้ช้าได้ไหมวันนี้ผมมีเรื่องสำคัญมากเสียเวลาไม่ได้แม้แต่วิเดียวเลย
เรื่องสำคัญอะไร พวกคนชั้นล่างแบบพวกแกเนี่ยจะไปมีเรื่องสำคัญอะไร แม้ว่าแกจะมีเรื่องสำคัญขนาดฟ้าถล่มแกก็ต้องรอฉันก่อน
งั้นเอาแบบนี้ไหมครับเอ่อค่าตั๋วเครื่องบินเดี๋ยวผมจ่ายให้อ๋อฮะ
อ้าว
แกดูถูกใครฮะฉันจนขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมไม่มีเหตุผลเลย ก็เป็นแม่คุณเองที่มาสายแท้ๆจะใจร้ายให้คนทั้งลำมารับความผิดของคุณด้วยเหรอ
ใช่เลยคุณช่วยคิดแทนพวกเราด้วยสิ
พวกแกรับผิดแทนฉันกับแม่ฉันนั่นก็เป็นเกียรติของพวกแกแล้วพวกแกรู้ไหมฉันเป็นใครฮะ
ผมไม่สนว่าคุณเป็นใคร คุณอย่าเอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวของคุณมาทำลายสิทธิ์ของเรา ผมเป็นหมอนะกำลังจะไปช่วยคน เวลากระชั้นชิดนี่เสียเวลาไปแล้วสิบนาทีถ้ายังไม่บินจะไม่ทันแล้ว
คนอะไรแค่นี้จะตาย สิบนาทีก็ไม่ได้ ถึงก็ตายให้มันจบ
คุณ
เธอจะไม่ฟังเหตุผลเลยหรือไงหรือจะให้เราทุกคนเสียเวลาเพราะคุณแค่คนเดียวเหรอ
ช่วยมีคุณธรรมหน่อยเถอะรู้ไหมว่าถ้าช้ามันจะเสียหายมากแค่ไหน
ความเสียหายฉันเข้าใจแล้ว ก็แค่ต้องการเงินใช่ไหม ติ พอไหม ติ พอหรือยัง ตอนนี้พอใจหรือยัง พวกแกเอาเงินไปแล้วก็กลับไปอยู่เงียบๆที่ตัวเองสักที
คุณครับเงินซื้อไม่ได้ทุกอย่างนะแก้ปัญหาทุกอย่างไม่ได้
อ๋อ เราไม่รู้จักพอเหรอ ฉันจะให้แกพอใจ สองแสนบาท พอไหม
เอ้ย
ท่านครับเครื่องบินขึ้นว่าล่าช้าไปสิบนาทีแล้ว
หืม ติดต่อหมออีกทันทีถามให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เลย
ครับผมจะติดต่อตอนนี้
คุณ ฮัลโหล
สวัสดีครับหมอเอก ผมเลขาคุณท่านตระกูลโรจนะ เราเคยพบกันแล้ว อยากสอบถามหน่อยว่าทำไมเครื่องยังไม่ออกครับ
พอดีญาติผู้โดยสารมาสาย ตอนนี้กำลังก่อความวุ่นวาย
ผมจะติดต่อสนามบินให้พวกเขาจัดการ
เอ๊ะ คุณผู้หญิง คุณแม่คุณใช่ไหมคะ
ไม่ต้องแล้ว ผู้หญิงคนนั้นมาแล้วครับ
ครับ ถึงตอนนั้นแล้วผมจะให้คนไปรับคุณนะ เจอกันนะครับ
แม่
คุณผู้หญิงรีบหน่อยค่ะ เครื่องบินกำลังจะออกแล้ว
รีบอะไร สายนิดสายหน่อย ไม่มีใครตายหรอกฮึมเชอะ
เออสวัสดีครับ อีกนานเท่าไหร่ถึงจะถึงเลยครับ
ยี่สิบนาทีค่ะคุณผู้ชาย
อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ
เออ เออเออเออ
แม่ เป็นอะไรไปคะ
เออ เออทำไมถึงเปิดไม่ได้ล่ะ เฮ้ย พนักงาน พนักงาน ฮ่า
คุณผู้หญิงต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมคะ
ฉันรู้สึกไม่สบาย ใจสั่นและหายใจไม่ออก รีบเปิดหน้าต่างให้ฉันหน่อยสิ ให้ฉันสูดอากาศฮ่า
ขอโทษค่ะคุณผู้หญิงหน้าต่างบนเครื่องบินออกแบบให้เป็นแบบนี้เปิดไม่ได้นะคะ
เออ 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 เออเครื่องบินอะไรเนี่ย หน้าต่างเปิดไม่ได้งั้นเหรอ ระวังเถอะฉันจะร้องเรียนเธอ
ขอโทษจริงๆค่ะ
เมื่อกี้ทำตัวใหญ่โตนึกว่าเป็นคุณหนูของตระกูลไหนซะอีกแต่กลายเป็นชาวบ้านธรรมดา
เด็กสามขวบยังรู้เลย เรื่องที่ว่าหน้าต่างเครื่องบินเปิดไม่ได้ อายแทบจะมุดแผ่นดิน
พวกแกพูดอะไร หุบปาก แม่
เออ
แม่เป็นอะไรไป
เออ เออฉันไม่ค่อยสบายเออเออ
แม่ แม่ แอร์โฮสเตสมาหาฉันเร็ว
อ๋อ
แม่ เกิดอะไรขึ้น แม่ฉันเป็นอะไร
ผู้โดยสารป่วยฉับพลันต้องช่วยเหลือทันทีไม่งั้นอาจถึงชีวิตค่ะ
งั้นก็รีบช่วยเหลือฉุกเฉินสิ ฮะ ฉันบอกเลยนะ ถ้าแม่ฉันเป็นอะไรขึ้นมา ทุกคนที่นี่ต้องตายไปด้วย ทุกคนที่นี่ต้องตายไปด้วย
มีหมออยู่บนเครื่องไหมคะ หรือท่านที่มีความรู้ทางการแพทย์ ขณะนี้มีผู้โดยสารที่ต้องรักษาทันที
ภารกิจของผมคือต้องส่งไตอย่างปลอดภัย เพื่อผ่าตัดให้ท่านขันติ แต่ว่า
แย่แล้วอาการของผู้โดยสารแย่ลงค่ะ
ตอนนี้มีหมอหรือท่านใดที่มีความรู้บ้างไหมคะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ต้องรักษาด่วนค่ะ
มีอะไรกัน
เนี่ย
แม่ยังไงกันเนี่ยฮะ
แม่
มีเรื่องแล้ว
ผมเป็นหมอครับ
มันตายบนเครื่องนะ
ฮะเฮ้ย
เหรอ
ฮะ
นี่ไงหมอ
จริง
จริงเหรอเนี่ย
นี่
เหรอเนี่ย
หมอ
คนนี้เป็น
หมอเห
มาแล้ว
หมอเออ
รอเนี่ย
หมอ
โชค
เฮ้ยเจ้าหนุ่มน้อยเธอพูดไม่ดีขนาดนั้นยังจะช่วยเหรอ
จริงๆด้วยสุดยอดเลย
เธอได้ยินไหมเขาบอกแล้วว่าเขาเป็นหมอ
อ๋อ คุณผู้โดยสารคะเป็นหมอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นหมอจะปล่อยให้คนตายเหรอ
แค่เป็นหมอแล้วต้องช่วยเหรอ
ก็ใช่นะเมื่อกี้ที่เอาเงินฟาดหน้าแบบนั้นทำไมไม่คิดถึงตอนนี้ล่ะ
ขอความช่วยเหลือแต่อวดดีไม่ช่วยก็ถูกแล้ว
คุณหมอคะ เมื่อกี้ฉันผิดเองค่ะฉันขอโทษ ช่วยชีวิตแม่ฉันด้วยนะคะนะ
หลีกทางให้หน่อยผมเป็นหมอไม่ช่วยคนไม่ได้ครับ หลีกทางให้หน่อยผมเป็นหมอ ไม่ช่วยคนไม่ได้ครับ
เอ๊ะคุณไม่ได้
ผมขอแจ้งไว้ก่อนระหว่างการรักษาอาจเกิดเหตุไม่คาดคิดได้คุณเตรียมใจไว้ด้วยนะครับ
ได้ได้ได้เกิดอะไรขึ้นคุณไม่ต้องรับผิดชอบเร็วเร็ว
ครับ หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน เร็วๆรีบมาช่วยกันวางเธอนอนราบบนพื้น
ค่ะอ่ะ
ผมจะกู้ชีพหัวใจให้เธอแต่ว่าที่ตรงนี้จำกัดมากถ้าหากว่าช่วยไม่ได้
ฉันรู้ฉันรู้ไม่เกี่ยวกับคุณฉันจะไม่โทษคุณแน่
ครับ
เออ
แม่
สำเร็จไหมเนี่ย
เฮ้ยจะสำเร็จไหมเนี่ย
จะ
จะรอดไหมเนี่ย
ฟื้นไหมเนี่ย
นิ่งอยู่เลยอ่ะ
จะเป็นยังไง
หมอก็เก่งนะเนี่ย
จรรยาบรรณแพทย์
เออเออ
แม่ ฟื้นแล้วแม่
เออฉันเป็นอะไร
เมื่อกี้คุณเสี่ยงอันตรายมาก
เออ
ผู้ชายคนนี้ช่วยชีวิตคุณไว้ค่ะ
แม่หนูช่วยแม่ลุกก่อนนะ
เออ เออเออ
ค่อยๆแม่ ค่อยๆนะ
โอ้ย
แม่แม่เป็นไรอ่ะ
รู้สึกเหมือนซี่โครงฉันหัก เออเออ
ไม่ได้บอกว่ารักษาหายแล้วเหรอ
ระหว่างการช่วยชีวิตคงเผลอกดแรงไปหน่อยแต่ว่า
แค่ช่วยคนยังทำให้ซี่โครงหักนี่เป็นหมอแบบไหนกันเนี่ย
ผม
ทำไมเปลี่ยนใจเร็วแบบนี้เขาเพิ่งจะช่วยชีวิตแม่ของเธอนะ
เธอยังจะมีเหตุผลอยู่บ้างไหมเนี่ยซี่โครงสำคัญกว่าช่วยชีวิตหรือไง
ปากให้หมดเลย ร่างกายแม่ฉันบอบบางมากที่กับฉันทำแบบพวกแกได้ไง
คุณครับผมบอกคุณไว้เมื่อกี้แล้วระหว่างการช่วยเหลืออาจเกิดอุบัติเหตุได้คุณก็ยอมรับแล้วด้วย
ฉันยอมรับเหรอฉันไปยอมตอนไหนล่ะ
ทำไมพูดไม่ตรงกันแบบนี้
พวกเราได้ยินกันหมดนะเธอพูดออกจากปากเองแท้ๆนะไม่อาย
ใช่
อาย
ยังจะปฏิเสธเหรอ
พอแล้วพอแล้ว
นี่นี่
ปลอดภัยก็พอแล้ว
ปลอดภัยสภาพแม่ฉันตอนนี้เหมือนไม่เป็นอะไรเหรอรักษาห่วยแบบนี้ยังก็ได้ตัวเองว่าเป็นหมออีกเหรอ เมื่อกี้ฉันยังไปขอร้องอ้อนวอนให้นายมาช่วย นายมันไร้ประโยชน์น่ารังเกียจ
เธอ คนแบบเธอนี่นะ หน้าด้านจริงๆ
คุณผู้หญิงคำพูดคุณแรงเกินไปแล้วถ้าไม่ใช่เพราะเขาคนนี้แม่ของคุณอาจเสียชีวิตแล้วนะคะ
เธอว่าใครอยู่แม่เธอจะตายแล้ว
คุณผู้หญิง
หุบปากคำพูดของฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ที่พวกบริกรชั้นต่ำมีสิทธิ์มาพูดแทรก จะบอกให้ ต่อให้เป็นซี่โครงแค่ซี่เดียวหรือแม้แต่เส้นผมแค่เส้นเดียวยังมีค่ามากกว่าแก แม่ของฉันยังมีแรงอยู่ให้กราบแม่ฉันสามครั้ง ไม่งั้นมีเรื่องแน่
เมื่อกี้ไม่ควรไปช่วยแม่เธอเลยพวกคนแบบนี้ไม่มีหัวใจเลยเนี่ย
ผมช่วยชีวิตแม่คุณอยากจะให้ผมกราบคุณอีก แค่เมื่อกี้ผมเผลอกดกระดูกซี่โครงแม่คุณหัก แค่คุณขอร้องผมเมื่อกี้พูดอ่อนโยนกี่คำ
ใช่ไง ฉันโตมาขนาดนี้แล้วยังไม่เคยมีใครใกล้ฉันพูดอ้อนวอนขนาดนี้เลย ฉันรู้สึกหงุดหงิดแล้วทำไมเหรอคุกเข่าขอโทษฉันตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย
ขอโทษนะผมทำไม่ได้
นี่ทำไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยอย่านะ
ฉันจะทุบมันเดี๋ยวนี้แหละ เมื่อกี้เห็นแล้วว่าสิ่งนี้สำคัญสำหรับนายมาก
ของในกล่องนี้เกี่ยวพันถึงชีวิตของบุคคลสำคัญท่านหนึ่งผมแนะนำว่าอย่าประมาทดีกว่า
อะไรไม่รู้เมื่อเธอเป็นคนสำคัญต่อหน้าฉัน ฉันก็จะทำตามใจฮะ
เฮ้ยอย่านะอย่านะ
ฮะ
เฮ้ย
อย่า
ถ้าไม่อยากให้ฉันทำของนี้พังก็คุกเข่าขอโทษฉันซะ
ทำเกินไปแล้วทนมองไม่ไหวแล้วจริงๆ
ไปไปช่วยเขาแย่งกลับมา
เออ
อ่า
ไป
ไปพวกเรา
ใคร
ไปไปไป
ไปไป
กล้าเข้ามาบอกไว้เลยฉันคือสะใภ้ใหญ่ตระกูลโรจนะใครกล้าแตะต้องฉันจัดการให้หมดเลย
ตระกูลโรจนะเหรอไม่มีใครกล้าแตะต้องหรอก
เฮ้ย
คุณว่า คุณคือหลานสะใภ้ของท่านขันติอย่างนั้นเหรอ
และยังไง พวกไร้ศักดิ์ศรีแบบแกเริ่มรู้จักกลัวแล้วล่ะสิ
ท่านขันติมีชื่อเสียงทั่วแผ่นดินจีนได้รับความเคารพในฐานะหลานสะใภ้ยิ่งไม่ควรโอ้อวดยิ่งพยองและข่มเหงผู้อื่น
ใช่แล้วฉันโอ้อวดจะทำอะไรฉันได้ชอบใช้อำนาจกดคนอื่นจะทำอะไรฉันได้ฉันบอกให้นะคุกเข่าให้ฉันตอนนี้เดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะทุบของนี้ทันที
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า ถึงจุดที่ต้องรักษาไตให้ปลอดภัยจะเป็นต้องพูดความจริงแล้ว ผมจะบอกความจริงเอง จริงๆแล้วในกล่องใบนี้คือไตสำหรับเปลี่ยนให้กับ ท่านขันติคุณปู่สามีในอนาคตของคุณ หากไตนี้ถูกทำลาย ท่านขันติก็อาจเสียชีวิตได้นะ
โอ้ยเพื่อจะไม่ต้องกราบขอโทษจะพูดหลอกอะไรก็ได้งั้นเหรอ
กระดาษที่แปะบนกล่องมีชื่อเขียนไว้นะ
ให้ดูก็ต้องดูเหรอฉันเป็นเด็กสามขวบแล้วไงก่อนที่ฉันจะบอกว่าฉันคือหลานสะใภ้ก็ไม่เคยบอกเลยว่าของในนี้คือไตของท่านขันติ
ผมไม่ได้โกหกคุณจริงๆนะ
หุบปากอย่ามาพูดมาก ไม่คุกเข่าใช่ไหมดีงั้นก็โทษตัวเองเถอะ
อย่านะ